ตาม ไปตามปู่ฤาษีแสงธรรมธรรมชาตินะครับ ปู่ สวัสดีครับปู่ สวัสดีครับปู่ไปทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อมาเชิญพญานาค
เชิญพญานาคไป
บวงสรวงในพิธี
บวงสรวง อ๋อ
องค์เทพเทวา
พญานาคองค์อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวปู่ขอดูหน่อย สะเอามาแล้วพญานาคมาแล้วอ๋อจะ เชิญองค์พญานาคโอ้ สวยมากเลย เป็นทองสำเร็จหรอปู่ โอ้ ขนลุกเลยป่ะโอ้สายพญานาคนี่จะขนลุกเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวขอดูด้านล่างหน่อยมีมีเลขมั้ยเนี่ย พญานาคนี่
น่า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 จะมีนะ
นั่น น่าจะมี เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดีๆดูดีๆดูดี
อู้นี่ไงปู่นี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 ่เลขอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เลขยังไงสี่เจ็ดบ่
ใช่ใช่ใช่
ห้าเจ็ดหรือสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด สวยมากเลยเป็นองค์สำริดอยู่ที่ไหนครับตั้งอยู่ที่นี่บ่
นี่วัด
วัด
วัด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  วัดยังกะ
สะทอง
วัดสะทอง
ครับโอ้เป็นสำริดเนาะ
วัดป่าวัดป่าสะทองสำริด
ของโบราณตัวนี้
ๆพญานาคอยู่ในอยู่ในน้ำนานเกิน
นี่น่ะ เป็นเป็นของโบราณเลยบ่นี่เนาะ
ของโบราณเลย
โอ
เขีย้ว
อืม
เป็นเขียวเหลืองให้ท่าน
เป็นเป็นสำริดครับ
โอ้เป็นสำริดนะครับนี่
เป็นสำริด
หนักเห็นตัวเลขด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวนะ
อ่าล้างให้เป็นตัวเลขดูดูดีๆน่าจะมี
เดี๋ยวพี่เรา มีเลยครับนี่
อืม
เดี๋ยวขอดูเบื้องต้นก่อน
ครับ
พญานาคราช
ครับผม
มีตัวเลขด้วยนี่
พญานาคราช
ตัวเลขจริงๆด้วยนี่อ่ะแคปหน้าจอไปดูพี่ช่วยดูหน่อย
อ่ะ
ตัวเลขหน่อยนี่ นี่ เป็นตัวไหนเอ่ย
ดีๆ
ตัวนี้ เมื่อกี้นี่มัน เจ็ดแปดหรือเปล่านะครับอ่ะอัญเชิญพญานาคมาทำสถานที่บวงสรวงครับคุณผู้ชม นะครับ นี่สถานที่จะบวงสรวงในวันที่สิบสามวันพรุ่งนี้นะครับ นะครับที่วัด สะทองนะครับตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ปูนะฮะ ต้องทำพิธี คุณผู้ชมนี่คือโบสถ์แบบตั้งแต่แอดมาแถวจังหวัดสุรินทร์ มีโบสถ์ที่นี่นะครับที่แปลกมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ โบสถ์ที่เป็นสองชั้นด้านล่างก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่า เป็น ที่นั่งและทำงานได้สบายนะครับ นะฮะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ มาเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ ร่วมทอดผ้าป่านะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันแห่ผ้าป่าแล้วก็วันที่สิบสี่ก็วันทอดผ้าป่า สามัคคีนะครับคุณผู้ชมโดยปู่ฤาษีแสงธรรมท่านก็จะมาทำ ผ้าป่าที่นี่ด้วยนะครับเพื่อจะ หาเงิน ทำอุโบสถนะครับตกแต่งไฟอุโบสถ ข้างในนะครับแล้วก็ศาลาที่ หลังคาผุพังหมดนะครับอันนี้ก็ได้เตรียมสถานที่ไว้แล้วนะครับอ่ะ ศาลาที่ผุพังก็อย่างที่เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ผุหมดแล้วนะครับพังหมดแล้วผุหมดแล้วนะครับอ่ะ เนี่ย จัดสร้างศาลาเอสก็จะมาร่วมงานด้วยนะครับในช่วงวันปีใหม่ไทยสงกรานต์ด้วยนะครับปู่ฤาษีแสงธรรมจะบวงสรวงเอาตัวเลขในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระอาจารย์เป็นองค์ไหนครับเนี่ย
ให้ให้
องค์อะไรนะองค์
ขึ้นกว่าเดิมครับผม
คงโบราณเลยจริงตัวนี้
ให้ให้ให้เป็นของขลัง
อืม อันนี้สำริด
เป็นอ๋อองค์พญานาคเป็นเนื้อสำริด
ครับผม
องค์สำริดอันนี้ก็เหมือนกันเนาะองค์
อ๋อ
พุทธเจ้าองค์สำริดเหมือนกัน
องค์นี้องค์นี้ที่เพิ่นเอามาเอามาคืนนั่นบ่ ที่ที่ที่มัน ที่ว่าเอาไปแล้วและแกไม่อยู่ด้วย
อืม
องค์นี้สำคัญมากๆเลยนี่นี่นี่ครับ
เป็นยังไงครับเราเราฟังเลย
นี่ครับ
พระนางเออหน้าปกนะครับ
เอากลับมาคืน
หน้าปก
มามาถึงที่วัดนี่ต้องยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับเพิ่นว่าไปอยู่เอาไปแล้ว
ถ้าถ้าท่านเอาไป ท่านพูนศักดิ์เอาไปนะ ตั้งแต่วันเอาไปแกว่า ไม่ไม่ไม่ ไม่เคยอยู่ดีมีสุข
ไม่สบาย
เพราะว่าแกไม่ไม่อยากไปอยู่ด้วย ครับก็เลยเอามาคืนองค์นี้มาคืน
อ๋อ อ๋อ
พอมาถึงวัดวันนั้นน่ะ อยากเดินไม่ได้นะ แกเดินได้ เออเอาเอานี่
โอ้
แกคงไม่อยากหนีจากวัดนี่หรอก
อ
ครับ
ืม
ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยครับนี่เป็นเป็นเป็นของศักดิ์สิทธิ์เลย
ศักดิ์สิทธิ์โอ้สาธุคนลุกเลยปู่ ปู่ขอดูด้านล่างเลยครับ ฐานของท่านฐานของท่านมีพศมีอะไรครับสาธุเด้อลูกหลานไม่เขา
ด้านล่าง อนุญาตเด้อ
ไม่ได้ลบหลู่เด้อโอ้หนักจริงเนาะนี่ โอ้สาธุ
หนักนะครับ
อ๋อเป็นสำริดเหมือนกันอ๋อโอเคครับ
ครับผม
มองไม่เห็นนะ
ปูไหวไหม
เฮ้ยปูไหวไหม โอ้โหนี่ปูฤาษีแสงธรรม
ปู
ปูเป็ดสิบสองปีแล้วครับเนี่ย
เตรียมงาน
เตรียมงานปูลุยเอง
ลุยเองทำ
โอ้
ปู่ต้อง
เอง
โห
ลุยเองเลย ถูกใจ
ถูกใจปู
ถ้าคนอื่นทำให้ปู่ไม่ถูกใจหรอก
ค่ะ ต้องเตรียม
ครับเนี่ยปูนะครับเตรียมความพร้อม
ครับผม
นะครับ
ครับผม
เลขอะไรนะเมื่อกี้นี้ที่เห็นที่ฐานพระนะ
คิดว่าคิดว่า คิดว่าจะเป็นสามสามห้าแปดครับ
สามห้าแปดบ่
ครับสามห้าแปดสามแปดห้าอยู่นี่
สามห้าแปดสามแปดห้าอันนี้คือเป็นแนวทางก่อน
ครับที่ไม่แน่ใจก็
รอปู
พรุ่งรอปู่อีก
บวงสรวงพรุ่งนี้
ครับผม
สามห้าแปด
ครับผม
แปด สามห้า
ครับประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นนะครับ
ต้องรอปู่อีกทีหนึ่งปู่ทำพิธีบวงสรวง
นะครับ
ให้ สิ่งที่อยู่ในวัดนี่เช่นแม่ตะเคียนนี่ก็คงจะให้ ให้ดีขึ้นให้
แม่นแม่น
ให้ ให้ขลัง
นี่ก็แม่ตะเคียนอยู่ตรงนี้เองเนาะ
ครับผมแม่ตะ
นี่เด้อตะเคียนนะครับ ตะเคียนวัด สะทองวัดสะทองนะครับคุณผู้ชมนะครับบวงสรวงมีแม่ตะเคียนด้วยนะครับวันพรุ่งนี้ แม่ตะเคียนที่ปู่บอกว่ามารวมกันหมดที่นี่พรุ่งนี้จะมารวมกันที่นี่ด้วยการบวงสรวงใหญ่ของปู่นะครับ ก็จะสังเกตดูได้ง่ายว่าดูชุด นะครับดูหลังคาก็รู้ว่าเป็น สถานที่ สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับสำคัญอย่างยิ่งนะครับ หลายคนก็มีโชคลาภที่นี่นะครับก็เลยมี มีการมาจุดธูปไหว้ตลอดเลยนะครับดูจากธูปนะครับเนาะ วันนี้ปู่ฤาษีแสงธรรมท่านก็จะ มาทำพิธีบวงสรวงที่นี่นะครับเดี๋ยวกำหนดการอะไรยังไงเดี๋ยวจะ คุยกับปู่โดยตรงเองนะครับ นะครับพระอาจารย์กำลังทำพิธีเตรียมความพร้อมฮะ แล้วก็บายศรีก็ทำแล้วนะครับ บายศรีก็ทำแล้วนะครับนี่จะไปตกแต่งก็บายศรีชุดใหญ่เลย นะครับอ่ะ นะฮะบายศรีชุดใหญ่เลยนะครับ สวัสดีครับ ทางนี้ด้วยก็ได้ อะไรครับเนี่ย กำลังทำอะไรเอ่ย
ดอกบัวค่ะ
ไหน
บัว
บัว
ค่ะจะใส่บายศร
จะทำบายศรี
ี ค่ะจะใส่ตรงนี้
อ๋อสวยงามมากเลย
ค่ะแล้วก็จะใส่ตรง
มีเลขไหมเนี่ยเฮ้ย
นี
หาแต่เลขอย่างเดียวเลย
้ พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
โอ้ โอ้ต้องจัดสวยถึงขนาดนี้เลยวะ
ค่ะค่ะ
อืมเขาเรียกว่าเอาใจใส่ใจ
ค่ะ
นะครับต้องประณีตอย่างดีนะครับเนี่ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อืมทำกี่วันแล้ว
สองวันค่ะ
สองวันแล้ว ทำไมเสียงเบามากเลย
นั่น <laughs> ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
<laughs> เสียงเบาไม่เป็นไรครับโอ้นี่ฮะการทำบายศรีนะครับอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างทำบายศรีอะไรวันแล้ว สองวันแล้ว
สองวันแล้วค่ะ
สองวันแล้ว
ค่ะ
ได้เลขยังทำมาสองวันแล้ว
ยังค่ะ
รอพรุ่งนี้บอก
รอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ปูให้ไหมเนี่ย
ไม่รู้นะคะถามปู่
โอ้ต้องปูต้องให้แน่นอนบวงสรวง
จ้ะถามถามปู่ดู
วัดอะไรนะวัดป่าสะทอง
วัดป่าสะทองจ้ะ
วัดป่าสะทอง
อ่า
ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ประเทศไทยเดียวกัน ครับอ๋อวันพรุ่งนี้ปู่จะทำพิธีบวงสรวง
จ้ะ
อ่า ก่อนถวายพระป่าเนาะพรุ่งนี้มีเหตุพระป่าด้วยเนาะ
มีข้าวสาร
เหตุพระป่าแล้วก็ สมโภชพระป่า วันที่สิบสาม สิบสี่ก็ทอดถวายแม่นบ่เพื่อสมทบทุนสร้าง
จ้ะ ใช่
ศาลา
ศาลาใช่
ที่ผุพัง เวลาไหว้พระนี่กลัวเหมือนกันบ่
อืม
กลัวจะหล่นใช่ไหม
กลัวจะหล่น
อ๋ออ่ะ ครับเนี่ยดอกบัวนะครับคุณผู้ชม บัวตูมบัวบาน โอ้โห ต้อง ต้องนั่งแกะตรงนี้ทุกอันเลยบ่ อืม คณะใบสี โอ้ พระอาจารย์ก็ ช่วยอย่างเต็มที่เลยเนาะ ทำใบสี <laughs> โอ้เต็มที่เลยเนาะ เนี่ยโอ้ยกว่าจะได้เนาะไม่ได้ง่ายเนาะ ใจรักจริงๆต้องมีความศรัทธาจริงเนาะพระอาจารย์เนาะ อ่ะ จะไปดูสถานที่ที่จะเตรียมก่อนนะครับ
ว่าเห็นสุ่มประตู เป็นอยากเรียนเนาะ อร่อยก็เอาดอกแม่ว่าได้ไปซื้อกระดุมเสือมันอาจจะเพิ่นแสนบ่ทำมาเรียนเตือน